หมู่บ้าน Lauterbrunnen เป๋นหมู่บ้านน้อยๆ เงียบสงบ มีสถานีรถไฟฟันเฟือง ตี้นักท่องเที่ยวจะต้องมาขึ้นรถไฟฟันเฟืองเพื่อขึ้นไปยังสถานีรถไฟตี้สูงที่สุดในยุโรป หมู่บ้านแห่งนี้จะมีน้ำตกตี้จื้อว่าน้ำตก Staubbach เป๋นสัญลักษณ์ของหมู่บ้านเจ้า ข้าเจ้าม่วนแต๊ก็ก่ำลังจะเตียวไปผ่อน้ำตกตี้เป๋นสัญลักษณ์ของหมู่บ้าน น้ำตกงามๆ ตี้อยู่ท้ายหมู่บ้านนะเจ้า เสียงน้ำตกจะดังซ่าไปทั่วหมู่บ้านเลยเจ้า กำเดียวข้าเจ้าจะเตียวเข้าไปใก้ๆ นะเจ้า ใก้เข้ามาแล้วเจ้า นั่นแหละเจ้า น้ำตกนะเจ้า น้ำตก Staubbach เกิดจากหิมะน้ำแข็งกลาเซียร์หนาๆ บนภูเขา ละลายไหลเป๋นลำธาร ตกลงมากลายเป๋นน้ำตกตี้สวยงาม ซึ่งแตกต่างจากบ้านข้าเจ้า น้ำตกจะเกิดจากต๋าน้ำในป่าบนภูเขาสูงๆ ไหลลงมาเป๋นลำธาร เป๋นน้ำตก แอ่วน้ำตกแล้ว เดี๋ยวข้าเจ้าจะไปแอ่วสถานีรถไฟตี้สูงที่สุดในยุโรปนะเจ้า ลาก่อนเมือง Lauterbrunnen นั่งรถไฟฟันเฟืองขึ้นมา ก็หันเฮลิคอปเตอร์ก่ำลังขนเครื่องก่อสร้าง เอาไปยังบ้านละข้างล่างตี้เปิ้นก่ำลังก่อสร้างอยู่นะเจ้า ขอหื้อทุกท่านตี้ชมคลิปนี้มีความสุขโชคดีกั๋นกู้คนเจ้า